สำบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาชมส่องป้าเม้า สำบายดีตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มีงานมงคลอีกผูกแขนต้อนรับหลานผู้ที่เกิดใหม่ลูกบ่าวแดง น้องชายของน้องดีดีพี่น้อง ฝากเงินไปผูกแขนหนึ่งร้อยบาทกับผ้าห่มนุ่มๆหนึ่งผืน สิฝากไปนำเบาแพงเบากัปตันสิไปเนาะป้าเม้าสิบ่ไปเพราะมันไกล อ่าอีกอย่างหนึ่งก็ ป้าเม้าบ่อยากไปตากขี้ฝุ่นปานใดตอนนี้ สุขภาพบ่อยากดีเมื่อคืนนี้ไอ ไออยู่คึมคึมอยู่ เอายามเช้าๆจังหน่อยสิบ่ทันเขาสิไปฝากซะก่อนเนาะ ช่วงนี้ก็งานหลายพี่น้องงานหยังงานมงคล งานผูกแขนงานบุญ รวมๆกันไปว่าไปเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืมขอให้ค้ำให้คูณเด้ออยู่ดีมีแห้ง คำคูณอยู่เด่นเป็นสุข ว่านอนสอนง่ายหลานชายผู้เกิดใหม่ ใหญ่ไวๆคำหูคำหู ป้าบ่ได้ไปมันไกล ไปผูกแขนหลานก็ไกลพี่น้องบ่ไปดอก พูนอยู่ สายเซ่พุ่นนะ เพื่อสิขับรถออกไปเบากลับผัดมาพี่น้องฝากเรียบร้อยละ ฝากผูกแขนหลานชายหลานน้อยฮักก็เกิด พูนบ้านก็อยู่ลำเซน้ำเซ สายละหาน้ำพุ่นละ หลังจากที่ ชมคลิปนี้แล้วก็ ส้มต่อเด้อพี่น้องเด้อบ่ทันจบได้อ <laughs> พอดีป้าเม้าอัดคลิปไว้ตอน นั่งเล่นซุ่มแซวกันบรรยากาศอยู่เถียงนา หน้าแม่กิ่งเมื่อวานนี่เนาะ ซุ่มแซวกินข้าวสามัคคี ต้มปลาปิ้งปลาบ่ได้มีหยังหลายดอกพี่น้องเนาะอบอุ่น อันแม่กิ่งเพิ่นมีน้อง มีบ่อน้ำบ่อกับบ่อตื้นๆหนึ่งดอกบ่อธรรมชาติ เพิ่นได้ มี กินข้าวซุ่มแซวเอิ้นพี่น้องไปซุ่มแซวกัน เว้านัวหัวม่วนกัน ก็ติดตามชมตามคลิปเลยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบอกขอบใจผู้ที่เขาเบิ่งเขาชม ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเบิดสุขุสุขคนอยู่เย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรืองเบิดสุขุสุขคนเด้อ ทักทายสบายดีพี่น้องแตกอยู่วุ่นวุ่น เอื้อยยันอิ่มก็อีกก็อีกว่าฉันเห็นลูกเห็นหลานมาบาดนี้เต็มเถียงเนี่ยบาดนี้ เต็มเถียงเนี่ยบาดนี้ยังยังบ่ครบ
พี่น้องเต็มเถียงเลย
ยังสาวทิพย์ยังบ่มา สาวแพง
พี่น้องหลายเนาะ
น้องหลาย
เต็มเลย ยันเถียงหักอยู่
อ่ามื้อนี้มากินปลา
ล่มๆแน่นี่
คันเถียงหักกับพอดีแล้วได้มั่งเลย เออหลายคนคนละอันละอันคือสิแล้วไว้อยู่
ยังจอยอย่าดีเง่ามากแล้วจอย ใช้กันดีมาก
ผัวว่าให้อีกนะ
เบิ่งลักเบิ่งน้ำเราดูกับพ่อพูด
น้องแตงน้องแตงมากก็บอกแพงน้ำหลัง
บอกมาแต่เช้ามาหาจักกูแล้ว
ทัด ทัด พ่อยูริอยู่ผู้ยับเขามาเด้อ
โอ้ยบ่ตายอ่ะ
บอยยับเขามาทั้งพี่
ว่าเนี่ยเจอไอ้
เอามาเฮ้ยกระตานมาทั้งพี่
ไอ้กระนา
อื้อแซวกัน ยังเช้าแพงยังถาน้องบูมาแต่โรงเรียน
ต้องต้องจอดมาทางนี้
น้ำตาลเลยน้ำตาลเลย
อู้แตกสวดๆเนาะ
ไข่น้ำตาลเนาะน้ำตาลลาย
เต็มเลย
ตาลเลย
มาเรื่อยเป็นนอก
สบายดีจ้า มึงดูมากินรอบสองล่ะ
ของกาแซ่ว่าเห็นทำ
เออเพิ่นคืน
บ่เฮ้ยกิน
กินบ่คัก
เอ็ม
เอ๊
เออ
ตา ซาอันป้าแบบภาษาอยู่คนพอเท้าดูพอเท้าดูภาษากางเกงใน
เอ้ซักก่อนแล้วเนี่ย
สาไหลมาสายสาไหลกันบอกกลับว่ะ ผัดของเพิ่นละบ่มาจักเทื่อบ่คือซ่าแท้จอยว่าจันเฮ็ดหยังอยู่
กลับว่าเป็นหยังคือซาแต่ละอย่างไปเบิ่ง
<laughs> กลับกับเข้าใจแซวเนาะแซวจอยเนาะ
มากินน้ำว่ายบ่
กลับว่าจ่อยว่าเป็นหยังคือซาได้ซาน่ะซาน้อง
กินกับหยังให้รอบสอง
ไก่
เอาเอาปิ้งไก่มาแต่สาย
ไก่กับปิ้งปลา
ตอนกินข้าวบ่ได้อันตอนกินข้าวป้าเมาบ่ได้อันถ่ายคลิปไปเนาะ
แบ่งไหม
เบิ่งเบิ่ง
แล้วสิเมื่อแล้วป้า
สาวแพงแล้วก็คลิป คลิปเบาแพง
บ่เอาเอาคนเมื่อ
คนมาปิ้งคือแบบ
บัง มาม่วน เอาก็เมื่อบานนะแบ่งแบ่งไอ้วันไปแบ่ง
ไม่แบ่งเลยค่ะ
ไปแบ่งไป แบ่งโลด เออแบ่งโลดแบ่งให้ป้านวลน้ำแน่
มาหากินก็มาหาแล้วแล้ว
ตักกี่ได้ เดี๋ยวนางหน่อยนะเป็นคนแบ่งโลด
แซ่บอยู่เฮ้ย
คนเห็นบ่เป็นแบ่งโลดไอ้แพงแก้ว ไปแบ่ง
โอ้
ไว้ไว้ ตะเกาเจ้าก็เป็นคนแบ่ง มา
นั่งร่มกัน กินข้าวแล้วนั่งร่มกัน กินน้ำเขียวกับเป๊ปซี่
แบ่งโลดสบายดี
เว้านัวหัวม่วนกันแล้วบ่ได้พ้อกันละคันบ่มีเวียกมีงาน อันนี้บ่ได้มีเวียกแต่อันนี้ตั้ง แบบว่า
จ้างอยากเห็นหน้ากันเนาะ
กินซุ่มแซว แม่กิ่งเพิ่นว่า
โอ้ยอยากนอนเด้บาด
แม่กิ่งเพิ่นว่าจังซี่
หนาว
มื้อวันอาทิตย์เพิ่นสิพาแม่เพิ่นไปหาหมอ มื้อวันอาทิตย์สิพาแม่ไปหาหมอก็เลยดูดน้ำมื้อนี้ว่าซั่น เดี๋ยวมันสิบ่มีเวลาน้ำมันสิบกนะ
แน่ฮาว่าสิเอาแม่มาอยู่นำอยู่พี่ เอามามือใดล่ะบัด
เพิ่นยังสาบเพื่อนอยู่ ตอนนี้แม่กิ่งสาบเพื่อนอยู่จังหวัดเต็มเทียงหน่อยถึนถึน อ่า เพิ่นขายข้าวแม่กิ่ง
มาเอ้ยมา
ขายข้าวตัดสินใจขายข้าวสาเพื่อน โอ้ขายข้าวมีแนวได้เนาะ ส่วนป้านวลก็ขายข้าวซื้อกระเบื้องเดี๋ยวสิพาไปส้มไล่กระเบื้องอยู่ ซื้อมาแล้วเมื่อวานนี่
แบ่งเอานะ
เดี๋ยวสิพา เอฟ ซี ไปส้มไล่กระเบื้องป้านวล
อืม
แม่กิ่งก็ขายข้าวสาบเพื่อนสาบทั้งในพี่น้องสาบทั้งใน
โน่นโน่นนี่มาแห้งอันนี้โน่นนี่เป็นเพื่อนตีน
ก็ตายเลย
อืมสาบทั้งในก่อน อืม
ในนอกสาบเบิดสาบให้แล้ว
แมน
ดูกระแบง
แม่กิ่ง เฮาบ่บ่เอาเด้อ
กระแบงก็กันมีกินเบิดทุกคน
บ่มันบ่หลายเอาแต่ของมาให้เฮา ของเฮาอยู่ไสเนาะ
เก็บหัวเข่าเลย
มันสิหลายหยังปลาน้อยเดียวหนึ่ง
มาหาตะข่อยนี่แหละ
เออ
ว่าอ้าวขอสองตัวพอ
มันอยู่กูบอกแม่กิ้งเออว่าแม่
ให้แต่สาวจอยเอาเมื่อสู่แม่
จ่อยละเอาสองโตจ่อยนะเอาสองโต
สองตัว
ได้ของนะ
เอาเมื่อป่นฮะ
เฮาน่ะให้ทำได้ก็เอาเอาเบิด
ฮ่าฮ่าฮ่า
บ่ให้ก็บ่เอาให้ก็เอา
แม่กิ่งสิแบ่งปลาให้อีก
บ่ต้องให้ เอาให้คนได้เสนอว่าบ่เอาแล้วเจ้าก็อย่าให้
ลูกไปดำลูกไป ลูกไป
ป้าเมานี่แล้วว่าบ่เอาเจ้าก็บ่ให้ให้แล้วบ่ปัญหาละคนถ้าจ่อยว่าเอาสองโตก็ให้แล้วสามสี่โต
ให้เลยให้เมื่อป่นเพราะว่า
ได้
ให้บ่ทุกคน มาโลดเจอลงจำหันมือ
เบิกเออ แน่เราคำจำหันเบิกเออ ลูกก่อน
เอาเฮ้ย
โอ้ ปานวล
เฮ้ยไปมากินไง
ปานวล
เอามา ใช้อะไรปลานวลน่ะ
ไผสิเอา
ปลานวลปลานวลเราบ่เอา
ฮะ บ่แล้วสิให้ปานวลเอากระปูคันว่าน่ะ จี้ให้น้องสไปจ้ำ
เออกระปูนะเอาเมื่อเบิดแล้ว
ปานวล
เออกระสอบเลยกระสอบเลย
มันแซ่เออ เขาว่าไปป่นใส่ขาแซ่บ
ปูก็เอาแล้วนะ
ปลากับบ่หลายนะเบิดเท่านี้พี่น้องเอ้ย แม่กิ่งบ่ต้องเด้อเฮา เฮาบ่เอาเด้อเฮาอยู่ผู้เดียว เดี๋ยวเฮาสิอันป่นกบเฮากบเฮามีสองโตว เบิกภาพบรรยากาศรวมรวม ขอบใจแม่กิ่งเด้อแม่กิ่ง ขอบใจแม่กิ่งหลายๆอยู่ดีมีแห้งเด้อแม่กิ่งเด้อ นับแต่นี้ต่อไปให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในครอบครัว สุขกายสุขใจเจริญรุ่งเรืองเด้อแม่กิ่งเด้อ
ก็พอดีปนเทนึง
เพิ่น เพิ่นโทรเอาให้มากินข้าวซุ่มแซวสามัคคีกันตอนเที่ยง ป้านวลไปไสล่ะ ป้านวลน่ะป้านวลน่ะง่วงนอนป้านวลน่ะ ก็ขอบอกขอบใจนำ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาชมแล้วก็ติดตาม ติดตามทางช่องป้าเมา แม่กิ่งเอาไว้กินแน่เด้อเพื่อนนะบ่าวแล้วมาสาเพื่อนจะได้มีแนวกินป่นแจ่วสู่กันกิน
ดู ระวังนะบาท
โอ้โอ้โอ้แป้นเฮือน
นะจากชามโตนะปะคอ
<coughs> เอาจากสามตัว ปลาขออย่างเดียวมีแต่ปลาเค็งขอกันน้อยๆ
เงินเดือนหมดแต่นะพอได้ลงจากหา
อืม
โอ้
พอได้มืออัด <laughs>
จำหัน
เออเออพ่อพ่อป่นนะ
ปลาโบราณ
คลิปนี้พาเบิ่งพาชมเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ส่องป้าเม้าในเด้อ ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็โชคดีเบิดทุกท่านทุกคน สบายด
เอาใส่ตัวเอาผักต่อมา
ี